สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพะโล้หมูสามชั้นนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหมูสามชั้น น้ำสะอาด ไข่ไก่ น้ำตาลมะพร้าว พริกไทยขาวเม็ด รากผักชี กระเทียม น้ำปลา ซีอิ๊วดำหวาน และน้ำมันมะพร้าวนะคะ มาโขลกเครื่องแกงพะโล้กันก่อนเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไป สามสิบ กรัมค่ะ พริกไทยขาวเม็ดครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชี สิบสี่ กรัมค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เครื่องแกงละเอียดแล้วนะคะ เรามาต้มไข่ไก่กันก่อนเลยนะคะ ต้มให้สุกค่ะ ไข่ไก่ที่ใช้สี่ฟองนะคะ ถ้าอยากให้ไข่ไก่ปอกเปลือกง่ายๆนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ ในระหว่างที่เราต้มไข่นะคะ เราก็นำหมูสามชั้นมาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หมูสามชั้นที่ใช้นะคะ หกร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ เรานำหมูสามชั้นมาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันก็เพื่อว่าพะโล้เราจะได้ไม่มันมากนะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยนค่ะ ทอดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สี่สิบ นาทีนะคะ ไข่ไก่ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ก็นำมาแช่ในน้ำเย็นที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ปอกไข่ต้มเลยนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำมันหมูหรือน้ำมันปาล์มก็ได้ค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ เรามาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวกันต่อเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ ถ้าใครที่ชอบกินพะโล้ออกรสหวานกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลหนืดกว่านี้ค่ะ ไฟที่ใช้ในการเคี่ยวนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆหรือว่ากลางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าจะทำให้น้ำตาลไหม้ได้นะคะ ใส่หมูสามชั้นที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราผัดเสร็จแล้วค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป หนึ่งส่วนสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งทัพพีนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ต้มที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ ต้มทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงนะคะ พะโล้สุกแล้วนะคะ ถ้าใครมีผักชีนะคะ ก็ใส่ผักชีลงไปด้วยค่ะ พะโล้หมูสามชั้นเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ